อ้าว นอนเฝ้าถังน้ำมาลูก ฮะ อีหล่า นอนเฝ้าถังน้ำเลย ถังน้ำใส่น้ำแข็ง <laughs> มันร้อนเหรอ กินน้ำแข็ง บนน้ำแข็งดีกว่ากับพี่ถุงเงินเหรอ เหรอ น่ารักจังเลย รู้จักเอาตัวรอดด้วย เนี่ยพี่น้อง อันแก้วอันนี้เอาแช่น้ำแข็งให้เป็นก้อนแล้วมาใส่น้ำไว้ให้เพิ่นกินนะจ๊ะ แต่ว่าบ่โดนดอก ก็ละลาย แต่เปลี่ยนให้เรื่อยๆ ก็ฉลาดอยู่นะเนี่ยนะ ก็ฉลาดอยู่นะ ทั้งคู่เลย เฮงๆ อ่ะ เฮงเริ่มย่างแล้วเด้ ค่ำมาตื่นขึ้นนี่ ไปปลุกเอาเมื่อกี้นี่ ปลุกแล้วก็มาย่างอ้อมบ้าน ย่างไปย่างมา เอ้ย คนสวยเฝ้าถังน้ำแข็งเนาะ นะ ก็หนูก็ร้อนอะนะ พี่ถุงเงินก็นอนเฝ้าด้วย เออ รู้มาจ๋าจังเลย เอาคนนี้ก็เดิน เดิน เดิน เห็นแต่ตูดนู่นนู่น เอา เดิน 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 เดินไปเดินมาได้ 5,000 หรือเปล่า นะ <laughs> เย็นไหมล่ะหนู เย็นไหมคะ เย็นไหมเฝ้าโถน้ำน่ะ ฮะ เดี๋ยวแม่เติมให้ทุกวันเลย ตอนบ่าย บ่ายมานี่ ใส่ไว้ให้นี่ก็มากิน ฮู้ด้วยว่าเฮาเอาน้ำแข็งใส่ไว้ให้นะ ลิ้นห้อยเลยหรือยิ้มเนี่ย อ่ะ ลิ้นห้อยได้เหรอ อาบน้ำเมื่อวานนี่ หน้าเริ่มมันนั่นน่ะ อีหล่าน้อยนี่ เลยบางคนอยู่ในตา ขนอยู่ในตาเพิ่น ต้องคอยดูแล ใช่ไหม มันคันไหมลูก คันไหม คันไหม ฮะ ไม่คันเหรอ มันไม่คัน แต่มันเคืองตาหนูใช่ไหม ใช่ไหมกะ ใช่ไหมกะ พี่ถุงเงินก็นอนเฝ้าน้อง เฝ้าน้องเป็นๆ ได้เพิ่นนี่ เงิน เงินเอ้ย <laughs> รอบเท่าใดเลย เดี๋ยวหยุดก่อน หยุดคุยก่อน <laughs> เนี่ยย่างจักรอบแล้วเนี่ย ย่างจักรอบแล้วเนี่ยฮะ ย่างมาใหม่นะ สบตากับถุงเงินดูสิ บ่สน อีหล่า โอ้ย บ่ อีหล่าคือเป็นโฮกๆ เถอะลูก อีหล่านอนเล่น โอ้ย ข้าวแห้ง ข้าวแห้งก็เอาขึ้นมาทางนี้เนาะลูก <laughs> ให้ยิ้มหวานๆ ก่อนเร็ว ยิ้มหวานๆ ให้พี่ๆ FC ดูหน่อย ยิ้ม หนูน่ารักคนสวย หนูน่ารักคนสวย ไปละเฮง ไปทางไหนละเฮง เฮง มาหาน้อยๆ เร็ว หาน้อยๆ หน่อย เดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละเนาะ เนาะ เนาะ น้อยๆ นะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ไปละจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้แค่นี้กันเด้อจ้า โอ้ย นอนเฮากะตื่นนะนี่ ขอบคุณที่มารับชมน้องๆ นะจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องๆ ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า